ณ ที่แห่งหนึ่งในจังหวัดยะลา ได้มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ แต่จู่ๆผู้ชายคนนี้ก็ได้กลิ่นควันแปลกๆ กลิ่นหอม ละมุนใจ ทำให้เด็กผู้ชายคนนี้เกิดความสงสัย อยากจะรู้ว่ากลิ่นมาจากไหน เด็กผู้ชายคนนี้ก็เลยออกไปตามหากลิ่นเหล่านั้น และจู่ๆเด็กผู้ชายคนนี้ก็ได้รู้ต้นตอของกลิ่นว่ามาจากไหน และเด็กผู้ชายคนนี้ก็ได้พูดในใจว่า โอ้โห พี่คนนี้โคตรเท่ ผมชอบพี่คนนี้มากเลย พี่คนนี้เป็นไอดอลของผมเลย และหลังจากนั้นน้องคนนี้ก็ได้เดินมาหาพี่ที่เป็นไอดอลของเขา และได้พูดคุยกัน ทำให้น้องอยากจะลองเท่เหมือนพี่ อยากจะลองสูบบุหรี่ไฟฟ้าเหมือนพี่ดู น้องคนนั้นอยากจะลองดูด เลยขอพี่ขอดูดสักครั้ง และพี่ก็ยื่นให้ และจู่ๆก็ได้มีมือปริศนาจับมือน้องเขาไว้ และพี่คนนี้ก็ได้ห้ามน้องเขาว่าห้ามสูบบุหรี่ไฟฟ้า และได้โยนทิ้งออกไป บอกว่าโทษของบุหรี่ไฟฟ้ามีเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเจ็บหน้าอก มีอาการไอ รวมไปถึงทำให้เงินของเราเนี่ยหมดไปกับการซื้ออุปกรณ์ในการสูบ
เรามาร่วมกันรณรงค์เลิกสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันเถอะ เพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเราทุกคน และเพื่อคนที่รัก